ทุกท่านคงจะพอทราบกันแล้วนะคะ ว่าการทำ Infographic คือการนำเสนอข้อมูลด้วยภาพกราฟิกอย่างมีเรื่องราว หัวข้อต่อไปนี้จะว่าด้วยการเลือกเรื่องราว และรวบรวมข้อมูลสำหรับทำ Infographic การจะทำ Infographic ขึ้นมาสักหนึ่งชิ้น ท่านต้องรู้วิธีการเลือกเรื่องราวที่จะนำมาทำก่อน โดยการเลือกเรื่องราวมาทำควรเลือกเพียงหัวข้อเดียว ไม่ควรมีหลายหัวข้อ ทั้งนี้เพื่อให้ง่ายต่อการทำโครงสร้างและข้อมูลสนับสนุนหัวข้อหรือเรื่องราว ที่สำคัญเพื่อช่วยให้ผู้รับสารไม่เกิดความสับสนว่ากำลังพูดถึงเรื่องใด นอกจากหัวข้อแล้ว ยังมีสิ่งสำคัญที่ท่านต้องคำนึงถึงอีก คือใจความสำคัญ ว่าอะไรคือใจความสำคัญที่ต้องการส่งสาร อะไรคือข้อความ อะไรคือสิ่งที่ต้องการให้ผู้รับสารได้รับ หรืออยากจะโน้มน้าวผู้รับสาร ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ต้องทำในการพิจารณาเลือกเรื่องราว ยกตัวอย่างเช่น Infographic เรื่องของกาแฟที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ หลังจากอ่าน Infographic นี้จบ ท่านจะทราบถึงเรื่องราวที่ผู้ส่งสารต้องการสื่อ คือการประหยัดพลังงานธรรมชาติ และใจความสำคัญในส่วนท้าย คือต้องการให้ใช้แก้วที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ต่อมาหลังจากเลือกเรื่องราวได้แล้ว เราก็จะมาทำการรวบรวมข้อมูลกันค่ะ เพื่อนำมาใช้สนับสนุนเรื่องราว ให้ผู้รับสารเกิดความเชื่อถือ และโน้มน้าวไปสู่ใจความสำคัญที่ต้องการสื่อ ซึ่งการรวบรวมข้อมูลประกอบไปด้วยขั้นตอนย่อยๆ หลายขั้นตอน เช่น การค้นหาข้อมูล การนำข้อมูลมาทำเป็นแผนภูมิต่างๆ ในกรณีที่ข้อมูลเป็นตัวเลข การหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในข้อมูล เป็นต้น ในกรณีถ้าท่านมีข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์อยู่แล้ว ก็สามารถข้ามขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลไปได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่มีข้อมูล หรือมีข้อมูลไม่ครบถ้วนเพียงพอ ก็จะต้องค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ โดยแหล่งข้อมูลที่จะทำการค้นหา ก็คือเว็บไซต์ Google ดังนั้นในที่นี้จะนำเสนอเทคนิคการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ เริ่มจากการใช้แท็บของ Google เมื่อเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google แล้ว หลังจากที่เราใส่คำที่ต้องการค้นหาลงไป แล้วกดค้นหา ซึ่งสิ่งที่ควรทำต่อมาคือคลิกเลือกแท็บประเภทของข้อมูล เช่น ต้องการรูปภาพ ก็คลิกเลือกแท็บค้นรูป ต้องการข้อมูลข่าว ก็คลิกเลือกแท็บข่าวสาร เพื่อให้เว็บไซต์ช่วยคัดกรองสิ่งที่เราต้องการ วิธีต่อมาคือการใช้ quotes หรือเครื่องหมายคำพูดในการค้นหาค่ะ ใช้ในกรณีที่ค้นหาเกี่ยวกับศัพท์เฉพาะบางอย่าง เช่นคำว่า data visualization เวลาค้นหาให้ใส่เครื่องหมายคำพูดเข้าไปด้วย เพื่อให้เว็บไซต์ช่วยคัดกรองข้อมูลเกี่ยวกับ Data Visualization มาให้ ในกรณีที่ต้องการเพิ่มคำศัพท์ในการค้นหาเป็นสองคำ ให้ใช้ and เชื่อม เช่น data visualization and coffee ซึ่งการทำแบบนี้เว็บไซต์จะคัดกรองข้อมูลให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ต่อมาคือการใช้ไฮเฟนเป็นการลบสิ่งที่ไม่ต้องการออก เช่น เราต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการดีไซน์ แต่ไม่ต้องการข้อมูลด้านแฟชั่น เราก็จะลบคำว่าแฟชั่นออก โดยใช้ไฮเฟนหรือเครื่องหมาย dash เว็บไซต์จะทำการคัดกรองข้อมูลเกี่ยวกับงานดีไซน์ด้านต่างๆ มาให้ ยกเว้นด้านแฟชั่น การค้นหาข้อมูลโดยใช้ไฮเฟนหรือ dash ห้ามใส่ space หรือเว้นวรรคระหว่างเครื่องหมายกับคำ เพราะจะทำให้ข้อมูลที่ได้ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ต่อมาจะเป็นการใส่ colon ในการค้นหา ซึ่งเป็นการใช้ keyword หรือ operator ที่ชื่อว่า site ในการค้นหา เช่น เราต้องการค้นหา Infographic ในเว็บไซต์ Amazon ก็จะพิมพ์คำค้นหาว่า infographic site colon amazon dot com ลงไป เว็บไซต์ Google จะทำการคัดกรอง Infographic จากเว็บไซต์ Amazon มาให้ ซึ่งการค้นหาลักษณะนี้มีประโยชน์สำหรับเว็บไซต์ที่ใหญ่มาก ๆ เพราะบางครั้งเราทราบว่าข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์นี้ แต่ค้นหาไม่เจอ ต่อมาอีกเทคนิคที่จะนำเสนอคือการใช้ wildcard หรือเครื่องหมายดอกจันในการค้นหา เช่น เรามี keyword คำว่า data visualization เวลาค้นหาให้ใส่เครื่องหมาย quote ลงไป เพราะเป็นศัพท์ที่เราต้องการ และนอกจากนี้คำศัพท์อาจมีการพลิกแพลงได้ เช่น อาจมีคำศัพท์อื่นเชื่อมอยู่ตรงกลาง ไม่ได้มีแค่คำศัพท์สองคำนี้ต่อกันเท่านั้น ดังนั้นให้ใส่เครื่องหมายดอกจันลงไป เพื่อเป็นการเพิ่มขอบเขตในการค้นหา ต่อมาเป็นการ visualizing data ใช้กับข้อมูลที่หามาแล้วตัวเลขค่อนข้างมาก ซึ่งการ visualizing data นี้ไม่ใช่การทำแผนภาพที่สวยงามแล้ว โดยใช้ดีไซเนอร์หรือหยิบเอาไปใช้ได้ทันที แต่ในส่วนนี้จะเป็นการ visualizing data ในเชิงที่ต้องการหาความสัมพันธ์มากกว่า เพราะฉะนั้นท่านสามารถใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ ที่ทำให้สร้างแผนภูมิแผนภาพได้ง่าย และรวดเร็ว เพื่อจะได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเครื่องมือมีอยู่หลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น Excel ที่หลายท่านคุ้นเคยกันดี หรือ Google Sheet ก็ได้เช่นกัน ก็จะเป็นตัว Cloud Solution แต่ถ้าข้อมูลมีความซับซ้อนมาก หรือต้องการ Interactivity ปฏิสัมพันธ์ตอบโต้ว่ากดตรงนี้แล้วไปแสดงตรงนั้น หรืออะไรก็ตามที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ในการแสดงข้อมูล ก็อาจจะต้องใช้ซอฟต์แวร์ที่มีความจำเพาะของการวิเคราะห์ข้อมูล เช่น Tableau หรือว่าในส่วนของตัว Power บี ไอ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างง่ายๆ ว่าถ้าใช้ Google Sheet ในการ Visualizing Data จะเป็นอย่างไร โดยข้อมูลของการขายในปีต่างๆ แล้วก็มี Category ว่าขายอะไรได้บ้าง จากนั้นเลือกข้อมูลส่วนที่ต้องการ แล้วทำการ Insert Chart ก็จะได้ข้อมูลกราฟออกมา เราสามารถเลือกให้เป็นกราฟเส้นได้ ก็คือวิธีการ Visualizing Data ที่ทำให้เราสามารถเห็นความสัมพันธ์ว่าในปี สองพันสิบห้า ขายไบค์หรือจักรยานได้เป็นจำนวนมาก ในกรณีที่มีตารางสรุป เราก็สามารถสร้างชาร์ตเพิ่มได้ โดยในที่นี้จะทำเป็น pie chart ซึ่งเราจะเห็นว่าการขายจักรยานมีเปอร์เซ็นต์สูง เมื่อดูความสัมพันธ์เทียบกับอย่างอื่น หรือถ้าเรามีตารางที่ สาม เป็นตารางการขาย โดยที่แยกตามประเทศ ซึ่งสามารถสร้างเป็น bar chart ขึ้นมาได้เช่นกัน ก็จะแสดงให้เห็นว่าประเทศที่โดดเด่นคือสหรัฐอเมริกา ตามด้วยออสเตรเลีย ประเทศอื่นๆ ก็ลดหลั่นกันลงไป เช่นที่เห็นค่ะ